วางแผนที่จะทำแอปตัวนี้ในการช่วยในการจัดการของครู แล้วก็ในเรื่องประวัตินักเรียนข้อมูลของนักเรียนต่างๆ รวมถึงการเงินฮาริสมาตรการนะครับเป็นครูโรงเรียนเอกชนนะครับ Excel เนี่ยมันจะมีข้อมูลเยอะมากในการจัดการ จากที่ศึกษา AppSheet มันสามารถจัดการ Database ของ Excel มันง่ายขึ้น ก็เลยสนใจที่จะเข้ามาร่วม เราจะได้มีอาจารย์ที่คอยดูแลในช่วงของการเรียนอบอุ่นดีมีความเป็นกันเองบรรยากาศก็ดี การเข้าถึงระหว่างนักเรียนกับอาจารย์ แล้วก็ TA ก็สะดวกไม่จำเป็นต้องมีความรู้ด้านโค้ดก็สามารถที่จะมาเข้าเรียนคอร์สนี้นะครับ แล้วก็จบคอร์สแล้วคุณก็จะมีแอปเพื่อที่จะไปต่อยอดการงานได้เป็นอย่างดี
ใครที่อยากเรียน AppSheet จากศูนย์จะสามารถสร้างแอปจัดการข้อมูลโดยไม่ต้องเขียนโค้ดภายใน 2 วัน แบบคุณฮาเรส ขอสร้างแอปแรกด้วย AppSheet รุ่นต่อไปรอคุณอยู่
สำหรับคนที่สนใจคอร์สนี้นะครับ สามารถกดลิงก์ใน bio และกรอกฟอร์มแจ้งความสนใจบนเว็บไซต์ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันในคอร์สครับ